สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ หกร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยทีเดียวสำหรับประเด็นดราม่าของนักร้องสาวลูกทุ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยคุณลำไยไหทองคำค่ะ ที่เป็นประเด็นดราม่ามาหลายวันหลังจากประกาศเลิกลากับคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์แล้วก็มีดราม่าเรื่องมือที่สามที่เป็นแดนเซอร์ชายในวง ก่อนจะลามไปถึงว่าคุณลำไยเนี่ยแย่งแฟนคนอื่นมาเนื่องจากตัวแดนเซอร์ชายเองก็มีแฟนอยู่แล้ว ทีนี้ก็วุ่นวายไปกันใหญ่ค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้เรามาสรุปให้ฟังในแฮชแท็กลำไยไหทองคำค่ะ งานล้นมือทำงานไม่ทันแต่ไม่อยากจ้างคนเพิ่มใช้บริการนี่เลย paperless บริษัทจัดการงานด้านธุรการแบบมืออาชีพ คุ้มค่าไม่ต้องจ้างคนเอง ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย จุดเริ่มต้นเรื่องราวมันเริ่มในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณลำไยได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วงเล็บไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนๆช็อกกันเป็นแถวค่ะ เพราะว่าคุณปุ้ยกับคุณลำไยเนี่ยคบกันมานานถึง เก้า ปี แต่แฟนๆก็ยังไม่รู้สาเหตุนะว่าสาเหตุที่เลิกกันจริงๆเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งเพจเมาท์มอยบันเทิงต่างๆเนี่ยเริ่มลงคำใบ้ว่าคุณปุ้ยกับคุณลำไยอะเลิกกันเพราะว่ามีมือที่สาม เนื่องจากคุณลำไยได้ไปคบหากับแดนเซอร์ชายในวง จากนั้นกระแสข่าวนี้ก็เริ่มไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณลำไยก็เริ่มโดนต่อว่าว่ามีมือที่สาม เลยเลิกกับแฟนรักแท้แพ้ใกล้ชิด แล้วก็มีข่าวว่าคุณลำไยเนี่ยยอมจ่ายเงิน หนึ่งแสน บาทเพื่อให้แดนเซอร์มามีเซ็กด้วย ข่าวมันก็ใหญ่โตค่ะ จนคุณลำไยเนี่ยต้องออกมาโพสต์ชี้แจงร่ายยาวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โพสต์ที่คุณลำไยโพสต์คือประเด็นเรื่องที่เลิกกับพี่ปุ้ยยืนยันได้ว่าไม่มีมือที่สาม เป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่เป็นปัญหากันมานานแล้วไม่เกี่ยวกับแดนเซอร์ชาย เรื่องที่เพจต่างๆโพสต์เรื่องลำไยกับแดนเซอร์ชายคือคุยกันจริง แต่คุยกันช่วงที่ตกลงกับพี่ปุ้ยว่าไปลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดู เรื่องนี้จบไปพักใหญ่แล้วสาเหตุที่โพสต์เลิกกันมาจากปัญหาสะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปรับกันไม่ลงตัวสักที จนมีช่วงที่พี่ปุ้ยไปคอนเสิร์ตลงไปอยู่ใต้เราตกลงกันว่าลองใช้ชีวิตแบบไม่มีกันดูไหม จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรายังต้องการกันอยู่หรือเปล่า เรายังคิดถึงกันอยู่ไหม ถ้าไม่มีกันอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันเพราะความรักหรือความชินที่เรามีให้กันแล้วถ้าช่วงที่เราห่างกันไปมีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคกว่าตอนที่เรามีกันก็ขอให้บอกตกลงกันแบบนี้ช่วง ห้าถึงหก เดือนที่พี่ปุ้ยไปอยู่ใต้ ไปไปมามาถ้าเขาเข้าบ้านเราจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด ระหว่างนี้เราคุยกันน้อยลงจากเดิมแต่ยังถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่อัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยๆ ช่วงนี้คือช่วงที่ลองคบกับแดนเซอร์ชายในวงหรือแดนเซอร์ที่ชื่อว่าคุณบอสนั่นเอง ก่อนที่จะคุยกับคุณบอส คุณลำไยได้ถามพี่ปุ้ยแล้วว่าตกลงเรายังไงพี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมแต่ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลยตอนนี้พี่ปุ้ยกำลังทำบ้านอยู่ที่ใต้หนูเลยบอกว่างั้นจะลองคุยกับคนอื่นพี่ปุ้ยบอกว่าถ้าคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกตอนนั้นพี่ปุ้ยไม่ได้มีใครแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้โหยหา จากนั้นคุณลำไยก็คุยกับคุณบอสแล้วก็อัปเดตพี่ปุ้ยว่าเป็นยังไงบ้างพี่ปุ้ยรับรู้เรื่องนี้ตลอดประเด็นเรื่องที่บอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงได้ไปคุย เริ่มเรื่องจากบอสเข้ามาทำงานในวงและมักทะเลาะกับแฟนบ่อยๆทางโทรศัพท์จนเกิดคำถามขึ้นในวงวันหนึ่งบอสทักมาหาส่วนตัวเรื่องการเต้นบนเวทีเพราะมีบางช่วงทะเลาะกับแฟนเกิดจากการหึงหวงจากการแสดงบนเวทีเราก็รับฟังและให้คำปรึกษาเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้คุยกันทางแชทหลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็จะมาปรึกษาเรื่อยๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและจะบ่นตลอดว่าทะเลาะกับแฟนชอบโดนแฟนว่าแรงๆไม่โอเคเลยไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นคุณบอสบอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้วแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะตกลงกันไม่ได้เรื่องแมวเราก็ได้คุยกันเยอะขึ้นโดยที่คุณลำไยเข้าใจว่าคุณบอสเลิกกับแฟนแล้วแต่จริงๆบอสยังไม่ได้เลิกหลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่เราคุยกันเลยเป็นปัญหาบอสได้มาเล่าความจริงทั้งหมดเราเลยโทรไปปรึกษาพี่ปุ้ยแล้วก็ทางค่ายประกอบกับแฟนของทางบอสติดต่อมาทางค่ายพอดีเลยคุยกันว่าจะเอายังไงสรุปได้ว่าแฟนของบอสขอเรียกเงินสิบล้านทางค่ายคิดว่ามันเยอะไปเลยเสนอให้ใหม่ขอจ่ายสองล้านน้องผู้หญิงก็โอเคบอกว่ารับเงินสองล้านไปแล้วต่างคนต่างอยู่น้องจะไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ติดใจอะไรและแยกย้ายกันส่วนบอสต้องทำงานใช้หนี้ต่อให้ทางค่ายหลังจากเรื่องบอสจบไปคุณลำไยกับคุณปุ้ยได้เปิดใจคุยกันอีกครั้งสรุปว่าลองมาอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่าลองมาปรับกันอีกทีเพราะเดินมาไกลแล้วจากนั้นคุณปุ้ยก็กลับมาอยู่บ้านจนถึงช่วงงานวันเกิดของตนคุณปุ้ยรับปากว่าจะมาแต่พอถึงช่วงเป่าเค้กเรายังไม่เห็นคุณปุ้ยเราเลยโทรหาคุณปุ้ยปรากฏว่าพี่ปุ้ยบอกว่าไม่ไปแล้วจำได้ว่าตอนนั้นโกรธมากๆหลังจากนั้นก็เริ่มตึงๆกันมีคุยกันน้อยลงเลยได้ลง Facebook ไปล่าสุดแล้วแต่หลังจากโพสต์ไปไม่นานพี่ปุ้ยก็โทรมาขอโทษและปรับความเข้าใจอีกครั้งเราว่าเราจะลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะส่วนเรื่องมีเซ็กครั้งละแสนไม่เคยมีการจ้างใดๆเกิดขึ้นค่ะสรุปก็คือคุณลำไยจะบอกว่าคุณลำไยเนี่ยเลิกกับคุณปุ้ยไปก่อนที่จะไปคุยกับแดนเซอร์ในวงโดยตอนที่ไปคุยกับคุณบอสซึ่งเป็นแดนเซอร์ในวงเนี่ยคุณลำไยเข้าใจว่าคุณบอสโสดแล้วเพราะคุณบอสบอกกับคุณลำไยแบบนั้นแต่พอรู้ว่าคุณบอสยังไม่โสดคุณลำไยก็เลิกคุยทันทีค่ะส่วนตอนนี้กลับไปคุยกับคุณปุ้ยใหม่เหมือนเดิมแล้วนะต่อมาหลังจากที่คุณลำไยออกมาโพสต์ค่ะคุณปุ้ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะใจความโดยสรุปคือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างตนกับคุณลำไยเป็นปัญหาที่เกิดจากคุณปุ้ยเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมเวลาคุณลำไยจัดงานสังสรรค์ต่างๆคุณปุ้ยก็ไม่ชอบไปคุณลำไยจะน้อยใจเรื่องนี้ตลอดคุณลำไยพยายามขอให้คุณปุ้ยปรับตัวแต่คุณปุ้ยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องปรับเพราะไม่มีประเด็นอะไรประเด็นหลักๆอีกอย่างคือคุณปุ้ยซื้อโต๊ะสนุกมาช่วงที่ซื้อโต๊ะสนุกมาใหม่ๆคุณปุ้ยจริงจังกับมันมากๆฝึกสนุกแบบจริงจังมากคุณลำไยกลับมาถึงบ้านตอนตีสี่คุณปุ้ยก็ยังเล่นสนุกอยู่คุณลำไยกลับถึงบ้านตอนแปดโมงเช้าคุณปุ้ยก็ยังเล่นสนุกอยู่จนคุณลำไยเริ่มน้อยใจแต่คุณปุ้ยก็ไม่ได้ปรับอะไรเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดพอคุณลำไยมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งตนเลยบอกว่าถ้าลำไยอึดอัดเดี๋ยวจะย้ายกลับไปอยู่ใต้ก็ได้คุณลำไยพยายามห้ามไม่ให้ไปแต่คุณปุ้ยยืนยันว่าจะกลับให้ได้จะได้รู้ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงตอนไม่มีกันเผื่อจะเข้าใจมากขึ้นสุดท้ายคุณปุ้ยก็กลับไปปลูกบ้านที่ใต้ จากนั้นคุณปุ้ยก็ได้บอกคุณลำไยว่าอาจจะอยู่ที่ใต้ยาวๆนะอาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ด้วยแล้วลำไยต้องดูแลตัวเองนะก็เลยตกลงกันว่าตอนนี้เราจะมีใครก็ได้ขอให้บอกกันไม่ปิดโอกาสระหว่างที่แยกกันอยู่ก็ยังคุยกันเรื่อยๆจนวันนึงลำไยมาปรึกษาว่าจะคุยกับคุณบอสจริงจังนะคุณปุ้ยก็บอกว่าให้คุยเลยแต่ดูดีๆด้วยให้ระวังว่าเขาเข้ามาแบบไหนจากนั้นสักระยะคุณลำไยก็ปรึกษาว่าแฟนของคุณบอสเข้ามาที่บริษัทและเรียกเงินสิบล้านแต่สรุปกันที่สองล้านมีการเซ็นรับเงินกันเรียบร้อยเข้าใจว่าเรื่องทุกอย่างจะจบหมดคุณลำไยก็ไม่คุยกับคุณบอสต่อตอนแรกทางบริษัทไหทองคำจะให้คุณบอสหยุดงานแต่คุณปุ้ยเป็นคนบอกว่าให้เขาเป็นแดนเซอร์ต่อไปเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไปต่อมาคุณปุ้ยได้ย้ายกลับไปอยู่กับคุณลำไยเหมือนเดิมแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันค่ะมีปัญหาอีกทีก็คือตอนงานวันเกิดที่คุณปุ้ยไม่ยอมไปคุณลำไยก็งอนว่าสรุปพี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนี่แล้วก็มีการคุยประชดประชันกันมาตลอดที่อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละสุดท้ายคุณปุ้ยก็ได้ถอดแหวนที่คุณลำไยซื้อให้ออกค่ะส่วนคุณลำไยเองก็พยายามถามมาตลอดว่าแล้วเรื่องของเราจะเอายังไงต่อแต่คุณปุ้ยก็ตอบว่ายังไงก็ได้ไม่ชัดเจนมาตลอดจนคุณลำไยโพสต์ว่าโสดคุณปุ้ยเลยโทรไปขอโทษและสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวค่ะสุดท้ายตอนนี้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วแล้วจากนั้นก็มีเรื่องที่เป็นประเด็นขึ้นมายืนยันว่าน้องลำไยไม่เคยทำอะไรผิดต่อตนเลยนะอันนี้ก็คือมุมของคุณปุ้ยนะคะต่อมาเป็นมุมของคุณโมคุณโมคือใครคุณโมคือแฟนของคุณบอสคนที่เป็นแดนเซอร์ที่เขาบอกว่ามีแฟนอยู่แล้วอะคุณโมเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะบอกว่ายืนยันว่าเคยคบกับคุณบอสจริงแต่ไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลให้กับเพจต่างๆไม่ทราบว่าเพจต่างๆรู้เรื่องได้อย่างไรตอนที่โพสต์มีแค่โพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้มีคนขุดขึ้นมายืนยันว่าเรื่องเงินสิบล้านตนไม่ได้เป็นคนเรียกทางค่ายเป็นคนเสนอมาห้าล้านค่ายบอกว่าอยากให้จบเรื่องนี้เอาค่าเสียใจไหมมาเอาที่บอสเลยถ้าบอสยังไม่มีให้ปรึกษาทางค่ายทางค่ายจะช่วยตนไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับบอสหลังจากมีเรื่องทะเลาะกับบอสบอสบอกว่าจะให้เงินเดือนละ ห้าหมื่น ขอจบเรื่องนี้ได้ไหมคือขอกลับไปคบกันเหมือนเดิมและให้เงินเดือนละ ห้าหมื่น แต่ขอให้ปิดเรื่องนี้ไว้ได้ไหมแต่ตนไม่โอเคเพราะอยากให้คนที่ทำผิดออกมาพูดว่าตัวเองทำอะไรเอาไว้แต่ทางค่ายบอกว่าไม่ได้มันเสียหายให้ไปเรียกค่าเสียใจกับบอสสองล้านส่วนเรื่องเงิน หนึ่งแสน บาทจ้างมีเซ็กส์บอสบอกว่าเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นการจ้างจริงๆแต่โมบอกว่าคุณลำไยอาจจะให้เฉยๆบอสเต็มใจเรื่องมีเซ็กส์เองเรื่องนี้มีอะไรที่บิดเบือนอยู่เยอะและตนพร้อมที่จะไปออกรายการโหนกระแสค่ะสุดท้ายนะคะไปฟังมุมมองของคุณบอสแดนเซอร์ตัวต้นเรื่องในรายการโหนกระแสค่ะคุณบอสบอกว่าคบกับคุณโมมาสองปีอยู่ด้วยกันมาตลอดคุณโมเป็นคนส่งใบสมัครเป็นแดนเซอร์ของค่ายไหทองคำให้เพราะตอนนั้นตนตกงานต่อมาได้มาทำงานในค่ายตอนแรกได้เป็นแดนเซอร์สำรองจากนั้นหนึ่งเดือนก็ได้ขึ้นเป็นตัวจริงตนเริ่มมีปัญหากับคุณโมเพราะงานที่ไหทองคำต้องไปออกงานที่ต่างจังหวัดบ่อยๆบางทีไปสิบวันทำงานหนักทำให้มีเวลาพูดคุยกันน้อยลงที่ได้เริ่มพูดคุยกับคุณลำไยเพราะเคยทักไปหาคุณลำไยเรื่องปรึกษางานเช่นเวลามีคนมาหอมมือเราเราต้องจัดการยังไงเพราะแฟนไม่ค่อยโอเค ทางคุณลำไยก็มีพูดเรื่องความรักเหมือนกัน ก็ต่างคนต่างแชร์กัน ตอนนั้นคุยกับคนลำไยเหมือนเป็นคนคุย เป็นแฟน คุณลำไยบอกว่าตอนนั้นคุยกับคุณปุ้ยแล้วว่าจะลองแยกย้ายกันใช้ชีวิตดู คุณปุ้ยรับรู้เรื่องนี้มาตลอด ตอนที่คบกับคุณลำไยโมไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นคบกับคุณโมพร้อมกันไปด้วย คุณบอสบอกคุณลำไยเองว่าตัวเองโสด เพราะมันเป็นช่วงระหองระแหงและคิดว่าจะเลิกกับโมอยู่แล้ว เลยบอกคุณลำไยว่าตัวเองโสดทั้งที่ความจริงยังเลิกไม่ขาด คุณโมจับได้เพราะไปเจอแชทที่ตนคุยกับคุณลำไย ตอนนั้นตนเป็นคนเสนอว่าจะให้คุณโมเดือนละ ห้าหมื่น แต่ขอทำงานที่ค่ายต่อ และตนจะเลิกยุ่งกับคุณลำไยกลับมาคบกับคุณโมเหมือนเดิม ขอให้เรื่องนี้จบ แต่คุณโมไม่ยอมบอกว่าอยากได้ค่าเสียความรู้สึกจากพี่ลำไยสิบล้าน เลยไปที่ค่ายไหทองคำ แต่ทางค่ายบอกว่าเรื่องนี้คุณบอสคือคนผิดทำไมค่ายต้องจ่ายให้ เลยสรุปว่าคุณบอสต้องจ่ายเงินสองล้าน เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องตั้งแต่ปีก่อน คบกับคุณลำไยหนึ่งเดือนหลังจากเข้าวงมาช่วงเดือนเมษา และคุณโมมาจับได้ในช่วงเดือนสิงหาตอนนี้ทางค่ายให้คุณบอสยุติบทบาทแดนเซอร์แล้ว และจำเป็นต้องใช้หนี้ค่ายต่อ เรื่องเงินหนึ่งแสนเรื่องคือคุณโมกับคุณบอสจะซื้อคอนโดร่วมกันเลยมีการไปเช็ค statement แล้วพบว่ามีเงินจำนวนก้อนหนึ่งหนึ่งแสนบาท คุณลำไยโอนให้ในเดือนเมษา คุณบอสบอกคุณโมว่าพี่ลำไยก็โอนให้แบบนี้ทุกคน แต่คุณโมได้ยินจากคนอื่นมาอีกทีว่าเงินหนึ่งแสนเป็นเงินค่าจ้างสำหรับมีเซ็กส์ ส่วนคุณบอสบอกว่าเงินหนึ่งแสนคุณลำไยโอนให้เพราะตอนแรกตกงานมานาน และตอนนั้นมีความจำเป็นต้องใช้เงิน น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ยืนยันว่าไม่มีการจ่ายเงินหนึ่งแสนเพื่อมีเซ็กส์ สรุปก็คือคุณบอสจะบอกว่าคุณโมเนี่ยเป็นคนเรียกเงินสิบล้านนะคะ แต่ในขณะที่คุณโมก็บอกว่าสิบล้านคุณโมไม่ได้เรียกทั้งค่ายเป็นคนเสนอมา เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ไม่ตรงกันอยู่นะ ส่วนตัวเราคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าเป็นดราม่าอะไรต่อ เพราะว่าทั้งสี่คนน่ะก็เล่าเรื่องราวเหมือนกันเกือบหมด ยกเว้นเรื่องเงินสิบล้านที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเรียกกันแน่นะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดราม่าลำไยไหทองคำและใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่อยากจะ support คอนเทนต์เนมชอบคอนเทนต์ของเนมก็สามารถกดสมัครเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย